สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนเพจของบิ๊กสุรินทร์ทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเราเช่นเคย วันนี้ผมพามากินข้าวอยู่ที่กระท่อมหรือว่าโคกหนองนาของพี่โกเมนกีตาร์ซ้ายนะครับ ไม่ใช่กำนันนกนะครับ ทุกคนครับ <laughs> วันนี้พี่โกเมนพาผมมาใส่เบ็ดครับผมเดี๋ยววันนี้เราเตรียมของมาตำส้มตำกินกันในกระท่อมนะครับแล้วก็เดี๋ยวหาวัตถุดิบหาปลามาเผากินกันด้วยนะครับพี่น้องครับมาลุ้นกันว่าจะได้เยอะไหมครับพี่โกเมนบอกว่าปลาที่เลี้ยงไว้เริ่มโตแล้วครับนี่ครับผมผลงานนะครับปลาที่แกเลี้ยงไว้นี่เลี้ยงได้นานแล้วนะครับในส่วนที่ใส่ได้นี่คือลูกหลานมันแล้วแหละครับเป็นปลานิลไซส์กำลังสวยเลยครับปลานิลเหล่านี้เป็นปลานิลที่ไม่ได้แปลงเพศนะครับนั้นเขาจะสามารถแพร่พันธุ์และก็กระจายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่ครับบรรยากาศของความเป็นอยู่แบบง่ายๆไม่อดไม่อยากครับพี่น้องครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ
เฮือนซ่านบ้านช่องเจ้าของ คือเป็นตาสุดโทรมหลายแล้วบ่ คือทอดอีนางผู้สาวเคยมักต้องมาพลัดมาพรากจากกัน ก็เพราะความจนจึงดิ้นรนสู้ทนไปหากินหาอยู่ ในเมืองใหญ่
ว่ากันด้วยเรื่องของความสุขของคนเราไม่เหมือนกันเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับผมอาจจะมีความสุขในแบบที่ผมเป็นอยู่แบบนี้แบบเรียบง่ายแต่บางคนเขาก็คงไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้บางคนก็ถนัดที่จะอยู่ในเมืองกรุงเมืองหลวงหรือว่าทำมาหาอยู่หากินกันอีกแบบหนึ่งส่วนกระผมเองนี่แหละครับคือความสุขของผมหาอะไรที่มันใกล้ตัวนี่แหละครับเขาว่าความสุขนี่มีอยู่รอบตัวอยู่ที่เราจะเพียงพอหรือพอใจในสิ่งที่ตนมีหรือไม่ก็เพียงเท่านั้นเองครับค้นหาหัวใจให้เจอก็เป็นสุขนั่นแหละครับพี่น้องครับ หาปลากันมาเหน็ดเหนื่อยนี่แหละครับก็มาพักกันที่กระท่อมพี่แนะโกเมนขูดมะละกอส่วนกระผมเองก็ทำการย่างปลารอแล้วครับผมนี่ครับพี่ไทยของเราครับนี่พระเอก MV นะครับนี่ <laughs>
ลมหนาวพัดมาปีนี้ ไม่มีอะไรฝากถึง มีแต่ความคิดฮอดคำหนึ่ง คิดถึงข้าวรวงสีทอง โอฮะโอฮะโอ เสียงแคนลอยลมเป็นตาสะอ่อน จากหนุ่มพลัดถิ่นเพื่อนร่วมหอนอน ดังมาเป็นกลอนให้คิดฮอดหลาย
พี่น้อง วันนี้กินข้าวอยู่ที่ โคกหนองนากระท่อมของพี่ กำนันนกของเรา <laughs> อยู่กับพี่เนะโกเมนครับไม่ใช่กำนันนกนะครับทุกคนกำลังเข้าใจผิดกัน นะครับตอนนี้ออกข่าวดังเลย <laughs> มาเลยพี่น้อง นี่ถ้ากำนันนกเขาไม่ใช้ชีวิตอย่างนี้ครับนี่ไม่ใช่นะฮะนี่เป็นมือกีตาร์ของวงบิ๊กรินหรือเทรนทีมนะครับ พี่เนะกีตาร์ซ้ายเราครับ ยังตอนนี้ยังอยู่ดีครับยังไม่มีใครมาจับไปไหน นี่ครับนี่โต๊ะใส่เบ็ดได้ครับ
ชีวิตมันยังสับสนทุกคำว่าจนบังหนทางก้าวอยู่อีกไม่นานดอกเด้อหมูสิกลับไปอยู่อีสานบ้าน
ผ่านไปอีกหนึ่งวันกับวันมาเที่ยวสวนของพี่โกเมนกีตาร์ซ้ายของเราครับนี่แหละครับแดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองครับพี่น้องครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วกันครับความสุขของคนเราอย่างที่บอกครับแล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็แบบนั้นแหละครับค้นหาหัวใจค้นหาความชอบค้นหาชีวิตที่เรียบง่ายหรือแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบครับอย่าเบียดเบียนคนอื่นและก็อยู่กันแบบมีความสุขไม่เดือดร้อนชาวบ้านแค่นั้นก็เป็นอันว่าเพียงพอแล้วครับสวัสดีครับ